สวัสดีครับ ผมมณฑลไลสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ SolidWorks เบื้องต้นนะครับ ในการ เขียนงานชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาปูพื้นฐานการใช้คำสั่ง Revolve นะครับ ก็คือ จากแบบงานนะครับเขาจะมีการกำหนด R นอก 90 แล้วก็ R ใน 40 แล้วมีการหมุนรอบแกนตรงนี้นะครับที่ 60 องศา นะครับ ก็สำหรับการสร้างเนี้ยเราสามารถใช้คำสั่ง Revolve ในการสร้างแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาด curve ตัวนี้ curve ตัวนี้แล้วก็มา extrude นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการสร้างกันครับ ก็ใช้คำสั่ง new เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ part คลิกไปที่โอเค จากนั้นนะครับ ก็คลิกไปที่ right plane นะครับ คลิกไปที่ sketch แล้วก็ใช้คำสั่ง center line ในการสร้างนะครับ ให้ผ่านจุด origin นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง rectangle นะครับ ในการสร้างสี่เหลี่ยม กำหนดขนาดให้มันนะครับ จากตรงนี้ในแบบเนี่ยกำหนดว่ามันเป็น R 90 ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ 90 นะครับ ตรงนี้ 40 แล้วก็พิมพ์ 40 นะครับ ความสูงนะครับ จากแบบเนี่ยเขากำหนดความสูงที่ 70 นะครับ เราก็กำหนดความสูงตรงนี้ที่ 70 นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ใช้คำสั่ง Revolve นะครับ แล้วก็เลือกแกนกลางในการหมุนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แกนกลางในการหมุนเนี่ย เรากำหนดตรงนี้องศาไปที่ 60 องศานะครับ มองทางด้าน Top View ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าทิศทางการหมุนผิดเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ ตรง reverse direction เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ จากแบบเนี่ยเขาต้องการหมุนไปทางด้านขวา เราก็ ทำแบบนี้นะครับ เพราะนั้นทิศทางใครผิดให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรง reverse direction จากนั้นก็กดปุ่มโอเคออกมา เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้ละนะครับ เหมือนตามแบบ เห็นไหมครับ เราจะได้ตรงส่วนนี้ละ นะครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือมีการ revolve เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีขนาดความสูงอยู่ที่ 35 นะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 30 นะครับ เรามาดูวิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างเนี่ยเราต้องยึดจากหน้านี้เป็นหลักนะครับ ก็ ให้นะครับ เราดูก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องหมุนไปชนที่ 90 องศาถูกไหมครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องสร้าง plane ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ เพราะนั้นก่อนที่จะสร้าง plane เนี่ย เราต้องทำการสร้างแกนในการหมุนก่อน ก็เลือกไปที่ reference แล้วก็ exit นะครับ แล้วก็ให้เลือก plane ของมันนะครับ ก็คือ เลือกของ plane ทางด้าน front นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือทางด้าน right นะครับ เราก็จะได้แกนกลางที่ตัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามองทางด้าน top เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จุดที่มันตัดกันตรงนี้พอดีเลย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เส้นตรงนี้แล้วกดโอเคออกมา เนี่ยเราจะได้ในแกนในการหมุนละนะครับ เราต้องการหมุนไปที่ไหน นะครับ หมุนไปชนกับตัว front plane ของเรานะครับ front plane ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะคลิกหน้านี้นะครับในการสร้างก็คลิกหน้านี้แล้วคลิกไปที่สเก็ต จากนั้นเปลี่ยนมุมมองนะครับทำการสเก็ตนะครับ ให้จุดปลายอยู่ที่จุดมุมนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป นะครับกำหนดความสูงนะครับ แบบเขากำหนด 35 นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 30 นะครับ ก็จะได้แบบนี้ละ แบบกำหนด 35 นะครับ ความกว้าง 30 นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะหมุนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้คำสั่ง revolve นะครับ แล้วก็เลือกแกน เห็นทิศทางลูกศรนะครับ มันจะไปด้านนี้ ลองดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเราต้องการหมุนไปที่ไหนนะครับ เราต้องการหมุนมาชนที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นวิธีการทำเนี่ย ก็แน่นอน นะครับ เราสามารถที่จะเลือก up to surface ได้นะครับ แต่ surface ตรงนี้ความหมายก็คือระนาบหรือผิวนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ตัวไหนครับ ตัว front plane เห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาชนละเนี่ย ตามแบบเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเรากลับไปดูแบบ เห็นไหมครับ เขาจะวิ่งมาชนกับ plane ตัวนี้ นะครับ จริงๆก็คือถ้าเราไม่ให้วิ่งมาชนเนี่ย เราก็บอกว่าให้หมุนมา 30 องศาก็ได้ เพราะมุมตรงนี้ก็คือ 90 องศา ถูกไหมครับ โอเคพอเราได้อย่างนี้ก็กดโอเคเราก็จะได้อย่างนี้ละ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ ในแบบเนี่ยเขาต้องการเจาะรูนะครับ ที่ระยะ15กับระยะ 17.5 นะครับแล้วก็มีรู diameter 15 มิลนะครับ โดยการให้เจาะองศาเนี่ยโค้งตามด้วยนะครับ15องศานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใช้คำสั่ง revolve นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น revolve cut ละ นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องคลิกที่ plane นี้ แล้วก็คลิกไปที่ sketch นะครับเปลี่ยนมุมมอง นะครับกำหนด diameter นะครับ diameter เขาต้องการ 15 ใช่ไหมครับ15ในแบบกำหนดเท่าไหร่15โอเคเพราะฉะนั้นเขาต้องการอยู่ที่จุดกึ่งกลาง วิธีการง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย 17.5 ก็คือ 35 ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ถูกไหมครับ30 ก็คือครึ่งหนึ่งตัวนี้เราไม่ต้องให้ขนาดก็ได้ เราสามารถใช้คำสั่ง center line นะครับ แล้วก็ลากไปที่มุมตัวนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ โอเคเลื่อนวงกลมออกมาให้มันง่ายขึ้นนะครับคลิกไปที่ center แล้วคลิกไปที่กด Ctrl ค้างไว้ครับคลิกไปที่เส้นจากนั้นเลือกไปที่ ตัว mid point นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย นะครับ จากนั้นนะครับทำยังไงครับก็ใช้คำสั่ง revolve cut นะครับ feature แล้วก็ revolve cut นะครับ ต้องการเท่าไหร่15องศา นะครับ นี่15องศา แต่ทุกทิศทางลูกศรเป็นแบบนี้ถูกไหมครับเราเปลี่ยนทิศทางลูกศร นะครับให้เข้าไปด้านใน นะครับจากนั้นกดโอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้มันเกิด error นะครับเรามาดูว่า error ตัวนี้เกิดเพราะอะไร นะครับเกิดเพราะอะไร โอเคครับออกจากคำสั่ง sketch ก่อน นะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง revolve cut ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้ นะครับเปลี่ยนทิศทางให้มัน นะครับ แล้วก็กำหนดองศาไปที่15องศา นะครับ ที่เราผิดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เราเลือกเส้นไหนครับ ลายตัวนี้เราไปเลือกที่เส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นลายตัวนี้ผิดนะครับเราต้องมาเลือกที่เส้นนี้ จะเห็นว่าเขาจะวิ่งมาที่นี่ละกดโอเคออกมา เห็นไหมครับเห็นว่ารูจะเจาะไปข้างในเรียบร้อย มองทางด้าน Top View นะครับ เปลี่ยน Display Style นะครับเป็นเส้นปะเนี่ยก็จะได้ละเห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ แกนตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้นะครับ คลิกขวาแล้วก็คลิกไปที่ดวงตาก็จะปิดนะครับ นี่ได้ละ ใส่ ลายของ texture ของ material เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ครับเปลี่ยนสี นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการใช้คำสั่ง Revolve นะครับ ก็หวังว่าคงได้เทคนิคการใช้คำสั่ง Revolve นะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงอย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Channel GolfSkyNet เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ